นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ติดตามนโยบายการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการบริหารจัดการน้ำ โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน โครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างเป็นรูปธรรม
วันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเพื่อติดตามและมอบนโยบายแก้ไขปัญหาอุทกภัยลุ่มน้ำชีและบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างเป็นรูปธรรมพร้อมติดตามโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนเพื่อพบปะกับนักเรียนนักศึกษาย้ำว่ารัฐบาลพร้อมจะพัฒนาโอกาสทางการศึกษาของเด็กไทยจะให้ทุนกับนักเรียนที่เรียนดีไปต่างประเทศโดยกระจายไปทุกอำเภอทั่วประเทศเพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและติดตามโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชนถือเป็นโครงการสำคัญในนโยบายของรัฐบาลเป็นการจัดสรรงบประมาณกระจายสู่ท้องถิ่นโดยตรงแต่ละหมู่บ้านจะได้รับเงินทุนตามขนาดของหมู่บ้านจะสามารถนำเงินไปใช้พัฒนาหมู่บ้านโดยการมีส่วนร่วมเพื่อนำไปพัฒนาด้านต่างๆที่ตรงความต้องการของประชาชนในแต่ละพื้นที่จะช่วยให้ชุมชนเข้มแข็งและดูแลตนเองได้อย่างยั่งยืนส่วนงานออนซอนกลองยาวชาววาปีของดีพื้นบ้านสืบสานตำนานเมืองวาปีปทุมหนึ่งร้อยสี่สิบสองปีณที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสนับสนุนประเพณีของไทยในภาคอีสานซึ่งรัฐบาลพร้อมสนับสนุนและผลักดันกิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณีอย่างเต็มที่เพื่อให้ประเทศไทยสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเสริมสร้างมูลค่าในการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ยั่งยืนผลิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน